สวัสดีครับเนี่ยคนแรกเลยที่เข้ามาทักผมในการไลฟ์ครั้งแรกนะครับ ชื่อคุณอะไรนะครับ คุณเก๋ใช่ไหมฮะ ไม่ต้องเอียงคอนะครับ อ๋อขึ้นแขนะฮะ ทำอะไรครับอยู่ที่ไหนครับเนี่ยตอนนี้คุณแข นี่ผมอยู่ที่ บอสตันนะครับอยู่แมสซาชูเซตส์นะครับอยู่มาห้าปีแล้วแล้วก็ มาเรียนดนตรีแล้วก็ ทำมาเริ่มต้นทำธุรกิจ อีเบย์ ที่นี่เพราะว่าผมศึกษามานานแล้ว ก็เลยลอง <coughs> ลองอ่านหนังสือแล้วก็ลองทำ นะครับก็เลยประสบความสำเร็จ เป็น best seller นะครับ อ๋ออยู่ที่ขอนแก่นนะครับก็เลยอยากจะมาแบ่งปันเพื่อนนะครับ คุณแขนี่เป็น คนแรกเลยครับที่เข้ามาทักในไลฟ์ขอบคุณมาก อ๋อจากขอนแก่นนะครับ ชื่อคุณแขนะครับ เวลาบอสตันที่นี่ก็จะเป็นเวลา สิบโมงสี่สิบเจ็ดนะครับสิบโมงเช้า เมืองไทยน่าจะประมาณสามทุ่มครึ่ง นะครับคุณแข ก็ ไม่เคยไลฟ์ก็เลยอยากจะลองไลฟ์นะครับ เพื่อที่จะแนะนำตัวเองนะครับ แล้วก็ได้ คุยกับเพื่อนๆนะครับ อ๋อจังหวะเปิดเฟซแล้วเจอพอดีนะครับ เสียงชัดเจนนะครับ นี่ก็คือเป็นการเทสไปในตัว เสียงชัดเจนไม่ต้องเอียงคอแล้วครับตอนนี้เห็น เห็นคอมเมนต์แล้วครับ ก็อยากจะชวนเพื่อนครับลองลองเปิด Account อีเบย์ ดูครับอ่าสวัสดีครับ เด็กพิษโลกนะครับ อ๋อคนพิษโลก อยากชวนเพื่อนทำธุรกิจ อีเบย์ นะครับก็ คือตอนนี้มันก็น่าจะเป็น คนก็เริ่มมีความรู้มากขึ้นแล้วเกี่ยวกับเกี่ยวกับการทำธุรกิจ ออนไลน์นะครับ อีเบย์ ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่เราสามารถเริ่มต้นได้ แล้วเราก็สามารถ ทำงานที่บ้านได้ อีเบย์ ทำงานที่บ้านได้แล้วก็กำหนดเวลาได้แล้วกำหนดรายได้ ตัวเองได้ ขึ้นอยู่กับ เราจะหาสินค้าแล้วก็ มี item ขายมากขนาดไหนนะครับ แต่บอกได้เลยว่าสินค้าไทยเนี่ย ที่อเมริกาเนี่ยเราสามารถขายได้ น่าจะเป็นสิบเป็นร้อยเท่าเลยของราคาต้นทุนของเรานะฮะแต่เราก็ต้องรู้วิธีการ ลง สวัสดีครับนี่จากนนทบุรีนะครับ มีโอ้สามจังหวัดนะขอนแก่นพิษณุโลกนะครับแล้วก็นี่จังหวัดนนท์นะครับ เด็กพิษณุโลกนี่คนชื่ออะไรครับ เด็กพิษณุโลกแล้วก็ คุณ จากนนทบุรีนี่ชื่ออะไรครับ รู้จักสามคนละ หนึ่งคนละคนขอนแก่นนี่ชื่อคุณแขนะครับ มีเด็กพิษณุโลกนะครับแล้วก็จังหวัดนนท์ ครับก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะครับอยากชวนเพื่อนมาเปิด Account อีเบย์ เริ่มจาก การเป็นผู้ซื้อก่อนก็ได้ครับเพราะว่าเราต้องเริ่มจากเป็นผู้ซื้อก่อนเพื่อที่จะได้ feedback นะครับ พอเรามี feedback มากขึ้น เราก็จะมีโอกาสขายของ ได้ครับเพราะว่าเรามีประวัติการขายแล้ว เรามีเขารู้แล้วว่าเรามีตัวตนจริงอะไรอย่างนี้สวัสดีครับมาอีกคนแล้วนะครับมา คุณแลนดองแพนยาดองแพนยามาจังหวัดอะไรครับเนี่ย มีนนท์ มีนนท์มีขอนแก่นแล้วก็ มีพิษณุโลกนะครับ สวัสดีครับ ครับแล้วก็ ครับก็ เปิดเป็นเป็นผู้ซื้อก่อน อันดับแรกนะครับแล้วก็ค่อยๆขยับ ซื้อของจากจีนก็ได้ซื้อของจากประเทศจีนก็ได้ครับราคา หนึ่งดอลลาร์สามสิบบาทอ๋อจากมาจากปทุมด้วยนะครับ คุณณชนกแอปเปิลนะครับ จากเชียงใหม่ครับโอ้โหเรามาจากทั่ว กรุงเทพนะครับคือทุกจังหวัดเนี่ยสามารถขายสินค้า เอาสินค้าที่เป็น พื้นบ้านมาขายใน อีเบย์ ได้เลยครับเพราะว่า คนต่างชาติคนยิ่งคนอเมริกายุโรปเขารู้อยู่แล้วว่า เรามี วัฒนธรรมศิลปะนะครับที่สามารถ เอาไปเผยแพร่ได้นะครับคือมีอย่างนี้คือ วัฒนธรรมเนี่ยพอเรา ขายของให้ต่างชาติรู้จากเรามากขึ้นเนี่ย เราก็ ประเทศเราก็จะมีอิทธิพลทางวัฒนธรรมกับต่างชาตินะครับก็นี่ก็เป็นอีกเป้าหมายหนึ่งที่ผมอยากจะ อยากจะทำเพื่อที่ให้ต่างชาติรู้ว่าเรา มีวัฒนธรรมนะครับแล้วก็ มีอิทธิพล ซึ่ง ประเทศเล็กๆอย่างเกาหลีใต้ก็เคยทำมาแล้วนะครับอขอเปรียบเทียบเพราะว่าเขาใช้ วัฒนธรรมนะครับที่ ซอฟต์พาวเวอร์เขาใช้คำว่าซอฟต์พาวเวอร์ครับ power ในทางดีนะครับไม่ใช่สงครามนะครับ ให้ทั่วโลกรู้จักละครเกาหลี ให้ทั่วโลกรู้จักอาหารเกาหลีนะครับ นี่คือ soft soft power นะครับ ก็เป้าหมายผมอีกเป้าหมายหนึ่งก็คือให้ต่างชาติรู้จักวัฒนธรรมของไทยนะครับเพื่อที่เราจะได้ เป็นที่ ตราตรึงนะครับว่าเราเป็นประเทศหนึ่งประเทศประเทศเอเชียนประเทศหนึ่งที่ มีของดีนะครับแล้วก็มี ทุกคนรู้จักนะครับ คุณนีรนุชนะครับ จากจังหวัดอะไรนั้นน่าคุ้นนะครับคุณนีรนุชเนี่ยผมคุ้นมากเลย เห็นโปรไฟล์แล้วคุณ ครับก็ อยากชวนเพื่อนลองมานำสินค้าไทยนะครับไปสู่ ตลาดโลกนะครับ ก็ เป็นไลฟ์ครั้งแรกนะครับ ก็ไม่ได้บอกล่วงหน้าเลยก็ คิดและทำเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่เราจะ สำเร็จนะครับเราต้อง ทำทันทีนะ take action นะครับ ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างมัน perfect นะครับ แล้วมันจะมีหนทางของมันเองนะครับนี่คือ โอ้โหใช่ครับคุณเนียนุชผมจำได้เห็นเห็นโปรไฟล์จำรูปได้ว่าติดตามอยู่บ่อยๆนะครับ อ๋อนครนายกนะครับอ๋อ เรามีทุกจังหวัดนะครับ ใช่เดี๋ยวนี้ครับ เรามีอำนาจแล้วเราเราสามารถเป็นสื่อได้แล้วตอนนี้ เราขายของ เรามี account ใน อีเบย์ เราก็สามารถให้คน เห็นสินค้าเราอะได้ทั่วโลกนะครับก็ เดี๋ยวนี้ทุกคนมี power แล้วครับที่จะ connect คนได้ มากขึ้น นะครับ อ๋อมากันเยอะมาสิบคนแล้ว ดีใจมากครับดีใจมากขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับแล้วก็ผมก็จะพยายาม อัปเดตข้อมูลนะครับที่เป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆนะครับ มากันเยอะนะครับเชียงใหม่ นครนายกจังหวัดนนท์ปทุมนะครับ เชียงใหม่นะครับพิษพิษณุโลก เยี่ยมเลยครับ ก็ ตอนนี้ผมก็เป็นช่วงเวลาสิบโมงเช้านี่ตื่นมาสักพักก็เตรียมตัวเลย ตั้งใจว่าจะไลฟ์นะครับอยากจะ ครับเดี๋ยวคราวหน้าครับจะ ไลฟ์อีกจะบอกล่วงหน้าครับนี่ผมเป็นการไลฟ์ครั้งแรกโดยไม่ได้ นัดหมายนะครับ ก็อยากจะลองดูครับว่า เออทุกคนเป็นยังไงบ้างครับ มาจากจังหวัดไหนบ้างแล้วก็ทำอะไรอยู่บ้างครับ คุณแขนะบอกอยากจะเริ่มต้นยังไงครับสินค้าที่จะเสนอเยอะแยะครับสินค้าไทยก็จะมี กางเกงมวยที่ขายดีกางเกงมวย พวกผ้าไหม ตำราอาหารไทยนี่ขายดีแต่ว่าต้องเป็นสองภาษาภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย เริ่มต้นจากสินค้าที่เบากว่าดีที่สุดนะครับ เพราะว่าสินค้าเบาเราจะสต็อกสินค้าได้เยอะ แล้วก็ส่งของได้เร็วกว่า สำหรับการเริ่มต้นครับ เพราะว่าเราต้อง ต้อง speed เรื่องเรื่องของ feedback นะครับ การการที่ลูกค้าขอบคุณ เราจะมีประวัติในใน อีเบย์ จะมีบอกเลยว่า เออเราเคยขายสินค้าอะไรบ้างลูกค้า ให้ feedback เรายังไงบ้าง ก็เป็น step ในการเพิ่ม limit ของ item ให้ให้เพิ่มได้มากขึ้น นะครับ ก็เลยเราจะขายสินค้าได้มากขึ้น ทำเครื่องประดับ handmade ได้ครับได้ครับ เห็นว่าจะเป็นพวกพลอยพวก ของจันทบุรีหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ รู้สึกจะขายดีมากนะครับพวกพลอย พวกพลอยนะครับ ขายให้ต่างชาติได้ ขายเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับ เรา ขายบวกราคาไปได้เป็นสิบเท่าเลยนะ เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่ามันมาจากเมืองไทย แล้วก็ลูกค้า อีเบย์ ส่วนมากเขาจะ คิดถึงเรื่อง quality มากกว่าครับ เรื่องราคา เป็นอันดับหลังครับ เราก็ขาย ได้ถึงสิบ ถึงร้อยเท่าเลยก็มีนะ อยู่ที่ ประเด็นคือรู้รู้จักเลือก keyword นะครับ เลือก keyword คำที่เขาค้นหากัน ว่าเขาพิมพ์คำว่าอะไรนะ ทำปะ handmade ปกติขายส่งให้ต่างชาติที่มารับซื้อที่ไทย สนใจจะขายตลาด ขยายตลาดออกไปอีกค่ะ แต่ยังไม่มีความรู้ตรงนั้นมาก นักเปิดมาเจอพอดีครับ ก็ดีเลยครับ เพราะว่า เรา ใช้การถ่ายรูปแล้วก็ อธิบายสินค้า แล้วก็ใช้ keyword ที่ถูกต้องใช้คำที่เขา search นะครับ แล้วก็ คำนวณค่าขนส่งอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ถ่ายรูปแค่ครั้งเดียว คนก็สามารถเห็นเราได้เป็นแสนเป็นล้านคนนะครับ แต่เราก็ต้องรู้วิธีการเลือก keyword นะครับ ดีเลยครับก็ขยายตลาดทาง อีเบย์ เนี่ยดีเลย เพราะว่าเราก็ทำงานที่บ้านได้ด้วย ทำงานที่บ้านได้แล้วก็ พอลูกค้า เขาจ่ายเงินมานะครับ แล้วก็ แล้วก็ส่งไปตามที่อยู่ที่เขาให้มานะครับ ที่เมืองไทยสี่ทุ่มนะครับ แต่ที่บอสตันนี่ สี่ สิบสิบห้าแปดนะครับ เอ เอ็ม สิบโมงเช้า ห้าสิบแปดนาที น่าจะน่าจะห่างกันประมาณสิบเอ็ดชั่วโมง ประมาณนั้นครับ อ๋อมีชัยภูมิด้วยครับ อืมดีครับดีครับ ก็เร็วๆนี้ครับผมกำลังจะทำ คอร์สออนไลน์เนี่ยถือว่าประชาสัมพันธ์ไปเลยคอร์สออนไลน์นะครับซึ่งสามารถเรียนได้ทั่วโลก เรียนได้ทั่วโลกนะครับ ก็จะเรียนทาง Facebook Group นะครับ ตอนนี้ผมกำลังกำลังทำวิดีโออยู่นะครับ แล้วก็ จะเป็นวิธีการ สำหรับอาจจะมีเลเวลเริ่มต้นหรือว่าสำหรับคนที่มี Account อีเบย์ หรือมี PayPal อยู่แล้วก็ ก็เป็นอีกการขยับ การขยับ limit สินค้านะครับ ครับเดี๋ยวผมจะแจ้งข่าวอีกทีว่า มียังไงบ้างนะครับเป็นคอร์สออนไลน์ซึ่งสามารถเรียนได้ทั่วโลกเลย เรียน กี่ทีก็ได้นะครับมาดูกี่ทีก็ได้ ครับขอบคุณมากครับคุณ มาจากชัยภูมิ กัญจนาครับคุณกัญจนาครับ ก็เดี๋ยวจะ ไลฟ์ครั้งต่อไปผมจะบอก ล่วงหน้านะครับครั้งนี้ผม ไม่ได้บอกนะครับก็คิดแล้วก็ลองทำเลยนะครับ หรือว่าเป็นงาน test เสียงไมโครโฟนด้วยนะครับ ภาพเสียงด้วยนะครับ ก็ดีใจมากครับที่มีคนติดตามนะครับขอบคุณมากครับผมก็จะให้ความรู้ ต่อเนื่องครับ ความรู้แบ่งปันความรู้ดีๆไปเรื่อยๆนะครับ ครับยังไงก็ วันนี้ มีคำถามอะไรไหมครับไงเดี๋ยวผม โอกาสหน้าจะมาไลฟ์อีกทีนะครับ ไลฟ์อีกทีนะครับ ครับ ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับผมสัญญาว่าจะให้ ข้อมูลนะครับ ความรู้นะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่บอสตันนะครับยังไงผมก็พยายามอัปเดตเวลาที่ให้ตรงกับไทยนะครับ แต่อนาคตก็อาจจะ กลับไทยนะครับแต่ไม่ใช่เร็วๆน่าจะ ต้องดูก่อนนะครับตอนนี้กำลังเรียนอยู่ นะครับ เรียนแล้วก็ศึกษาทางด้านธุรกิจ อีคอมเมิร์ซที่ด้วยนะครับ พอ ทางอเมริกาเนี่ย เขาจะเป็นผู้นำทางด้าน ธุรกิจ อีคอมเมิร์ซเป็น เป็นนักคิดเป็นนักที่สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆผมก็เลยชอบที่จะเรียนรู้นะครับเรียนรู้กับที่นี่ หาความรู้ใหม่ๆได้ ไอเดียใหม่ๆที่ ได้ รับรู้วัฒนธรรมของอเมริกา มันต่างกับไทยยังไงอะไรเงี้ยผมก็เลยสนุกครับก็เลย ยังศึกษาอยู่ที่นี่ครับ นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ คุณนิรนุชขอบคุณคุณแขนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาฟังนะครับ ยังไงเดี๋ยว โอกาสหน้าครับ พบกันใหม่นะครับ ผมผมเปเล่นะครับ ก็เจอกันอีกทีนะครับ สวัสดีครับ